เข็มทิศนี้ไม่ได้ชี้ไปทิศเหนือ
แล้วชี้ไปไหน
ชี้ไปหาสิ่งที่เจ้าต้องการที่สุดในโลกนี้
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสายดีกว่าทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับเนื่องจากในช่องของผมนะครับมีความสับสนกันเรื่องไทม์ไลน์ของเข็มทิศกันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมาจากไหนบางคนก็บอกว่ามาจากเทียดามาบางคนก็บอกว่ามาจากมอร์แกนและในวันนี้แหละครับเราจะมาพูดถึงไทม์ไลน์ของมันกันว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันมาจากไหนและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไปจบลงที่มือของใครกันแน่แต่ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและในเนื้อหาบางส่วนในคลิปนะครับผมขอข้ามบางช่วงบางตอนในหนังเพื่อที่จะเจาะจงมาในตอนที่เขานะครับใช้เข็มทิศเท่านั้นอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปรับชมและรับฟังกับเข็มทิศของแจ็คสแปร์โรว์ ถ้าจะพูดถึงต้นกำเนิดของเข็มทิศอันนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลออกมาว่าเข็มทิศอันนี้เนี่ยทำไมมันถึงวิเศษแต่มันนะครับกลับถูกเล่าไว้ว่าเดิมทีแล้วนะครับเข็มทิศอันนี้เนี่ยเป็นของลอร่าสมิธกัปตันเรือโจรสลัดที่โด่งดังลาเฟอร์เดลามอสเราจะได้เห็นเธอกันในครั้งแรกนะครับตอนที่เธอกับแจ็คพยายามหลบหนีจาก Pirate Guard เธอใช้มันนะครับตามหาเรือของเธอซึ่งตอนนั้นเรือของเธอนะครับเธอไม่สามารถหามันได้ครับเนื่องจากโดนอำนาจบางอย่างครับบดบังเอาไว้อยู่ต่อมาภายหลังเข็มทิศอันนี้นะครับก็ตกไปอยู่ในมือของเทียดามาอย่างลึกลับโดยที่ไม่มีใครทราบสาเหตุเลยครับว่ามันมาได้ยังไงแจ็คที่ล่วงรู้ถึงความสามารถพิเศษของมันเขาจึงอยากได้มันมาครอบครองครับโดยขอแลกเปลี่ยนกับเทียดามาเพื่อให้ได้เข็มทิศอันนี้มาครองสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็ได้มาตามที่เขาปรารถนาแต่อันที่จริงแล้วนะครับที่เทียดามาให้แจ็คเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าการแลกเปลี่ยนครับแต่มันเป็นเพราะว่าเธอนะครับถือเป็นค่าตอบแทนที่แจ็คเคยช่วยชีวิตเธอไว้จากพลเอกลอยแห่ง East India Trading Company ปีก่อนที่เขาจะตามหาสมบัติอิสลาเดมาธานะครับไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ทำเข็มทิศนี้หลุดมือจนได้ครับอย่างที่เราได้รู้กันครับภายหลังมันตกไปอยู่ในมือของกัปตันมอร์แกนกัปตันเรือโจรสลัดวิกเกนเวนณขณะนั้น ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของโจรสลัดกลุ่มสุดท้ายกับอาวันโดซาลาซานักล่าโจรสลัดชาวสเปนเขาโจมตีมายังเรือเว้นจนกัปตันมอร์แกนได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่เขาจะสิ้นใจนั้นเขาได้มอบให้กับแจ็คพร้อมกับบอกว่าอย่าทรยศต่อเข็มทิศนี้ภายหลังแจ็คก็ใช้เข็มทิศนี้แหละครับสามารถเอาชนะอามันโดซาลาซาลงได้และถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเรื่องราวของอามันโดซาลาซาล่ะก็แน่นอนครับผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วอย่าลืมเข้าไปรับชมและรับฟังกันได้นะครับหลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายๆมามากมายแจ็คได้ใช้เข็มทิศนี้หลายต่อหลายครั้งครับโดยที่เขาไม่เคยบอกสรรพคุณของมันให้กับใครได้ฟังเลยสักคนเดียวปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่เข็มทิศที่เสียเท่านั้นอย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจกัน เมื่อครั้งหนึ่งครับแจ็คและโรเบิร์ตกรีนหนีออกจากการจับกุมที่ไวท์เปเล่จากเรือโจรสลัดของคริสโตฟีจูเลียเดลาเปียแจ็คใช้เข็มทิศนะครับในการตามหาเกาะที่ใกล้ที่สุดเพื่อที่จะหลบหนีจากการจับกุมและเขานะครับยังใช้เข็มทิศนี้นำเขานะครับไปยังเกาะบาฮามาสเพื่อค้นหาเสบียงตอนที่เสบียงของเขานะครับกำลังขาดแคลนอีกทั้งเขานะครับยังใช้มันตามหาเกาะเคอร์มาในตำนานและแก้ไขปริศนาเขาวงกตแห่งเซอร์ซูล่าหลังจากการผจญภัยของแจ็คมามากมายนะครับเขาก็มีโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาต้องการจะทำครับเขาต้องการที่จะพิชิตสมบัติเฮอร์นันคอร์เทสบนเกาะอิสลาเดมาธาโดยอันที่จริงแล้วนะครับเส้นทางที่แจ็คไปกันนะครับส่วนหนึ่งครับมาจากการช่วยเหลือของเข็มทิศอันนั้นแต่อย่างที่เรารู้กันครับแจ็คโดนกบฏซะก่อนและเขานะครับโดนจับโยนลงมาบนเกาะร้างเล็กๆแห่งหนึ่งและเขานะครับก็สามารถออกมาจากเกาะนี้ได้ในภายหลัง10 ปีต่อมาครับเราจะได้เห็นเข็มทิศอันนี้อยู่ในการครอบครองของแจ็คเหมือนอย่างเช่นเคยหลังจากที่แจ็คนะครับเผชิญหน้ากับเจมส์นอริงตันเขานะครับให้ทหารตรวจสอบทรัพย์สินที่มีค่าของแจ็คก่อนจะพบเข้ากับเข็มทิศครับซึ่งเขาไม่รู้ว่ามันพิเศษยังไงเขาจึงมองว่ามันเป็นแค่เข็มทิศที่เสียและพังไปแล้วเท่านั้นหลังจากนั้นนะครับเขาก็หลบหนีออกมาได้โดยการช่วยเหลือของวิลเทอร์เนอร์เพื่อที่จะตามหาอลิซาเบธสวอนนะครับเพื่อช่วยชีวิตเธอจากการจับกุมของเฮกเตอร์บาโบซาหลังจากจบเหตุการณ์นั้นนะครับเขาก็ถูกช่วยชีวิตไว้บนตะแลงแกงครับ
นี่เป็นวันที่ทุกๆคน จะจำไว้ว่าเป็นวันที่
และพบว่าเข็มทิศของเขานะครับเริ่มมีปัญหามันไม่ไปตามที่ใจเขาปรารถนาเลยครับและในช่วงเวลาเดียวกันครับมันถึงช่วงเวลาที่เขาต้องชดใช้ตามพันธสัญญาที่เขาให้ไว้กับ Devy Jonse ต่อให้เขาพยายามมากเท่าไหร่ครับเขาก็ไม่สามารถใช้เข็มทิศนี้ได้เลยจนกระทั่งในภายหลังครับเข็มทิศอันนี้ก็ดึงดูดลอร์ดคัลเลอร์แบ็กเก็ตจนได้เขานะครับล่วงรู้ถึงความสามารถของมันและเขานะครับต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากเข็มทิศของแจ็คอย่างไรก็ตามครับณเวลาเดียวกันแจ็คกำลังยุ่งอยู่กับการหลบหนีชนพื้นเมืองในเพลิกอสโตสที่พวกเขานะครับมองว่าแจ็คเนี่ยเป็นพระเจ้าไหนๆก็เป็นพระเจ้าแล้วนะครับก็ขอชิมเนื้อพระเจ้าสักนิดนึงหลังจากนั้นนะครับแจ็คกับวิลก็มาเจอกันเพราะว่าวิลนะครับกำลังตามหาแจ็คอยู่แจ็คก็สัญญาว่าจะให้วิลยืมเข็มทิศครับหากว่าวิลช่วยตามหากุญแจให้กับเขา หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็มาหาเทียดามาเพื่อถามว่าทำไมแจ็คถึงไม่สามารถใช้เข็มทิศได้เธอที่ล่วงรู้ว่าแจ็คนั่นแหละครับไม่รู้ตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่ภายหลังนะครับเทียดามาก็ให้ข้อมูลกับพวกแจ็คเพื่อให้พวกเขานะครับไปสู่ Devy Jonse ไม่ช้าครับวิลก็ถูกจับตัวไปและแจ็คก็ทำสัญญากับ Devy Jonse ว่าจะตามหาวิญญาณ 99 ดวงใน 3 วันในขณะที่พวกเขานะครับไปตามหาดวงวิญญาณทั้งหมด 99 ดวงที่ทอทูกา เขาก็ยังไม่วายครับที่จะพยายามใช้เข็มทิศนั้นอยู่แต่อย่างที่เรารู้กันครับว่าตอนนี้มันไม่เป็นผลครับมันช่วยอะไรไม่ได้ในตอนนี้เขานะครับพบกับอลิซาเบธและเจมส์นอริงตันอีกครั้งหนึ่งในสภาพเจมส์ที่ไม่ค่อยดูดีสักเท่าไหร่พวกเขาเจอกันที่ท่าเรือทอทูกาและพวกเขานะครับก็ออกเรือเพื่อช่วยวิลกันตลอดการเดินทางครับอลิซาเบธก็เคยใช้เข็มทิศนั้นเช่นกันแต่มันกลับชี้ไปทางแจ็คเท่านั้นครับจนกระทั่งครับผ่านช่วงชุลมุนวุ่นวายต่างๆนานามามากมายครับเขาก็ได้มาใช้เข็มทิศนี้อีกครั้งหนึ่งที่อิสลาคุเซ่ ซึ่งในตอนนั้นนะครับมันทำให้อลิซาเบธเจอเข้ากับ Devy Jonse ล็อกเกอร์หลังจากนั้นนะครับเขาก็ใช้นู่นเลยครับตอนที่เขาติดอยู่ใน Devy Jonse ล็อกเกอร์เขาใช้มันนะครับเพื่อจะต้องการหนีจากบาโบซ่าและวิล ที่ไปช่วยเขาณที่นั่นนะครับแต่น่าเสียดายครับเข็มทิศนั้นไม่สามารถใช้ในอีกโลกหนึ่งได้หลังจากที่ผ่านสงคราม9 Pirate Lord และ East India Trading เราจะได้เห็นแจ็คนะครับใช้เข็มทิศนี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่เขานะครับต้องการที่จะค้นหาน้ำพุแห่งความเยาว์วัยและมันก็ยังทำหน้าที่ของมันได้ดีอย่างเช่นเคยและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้พบกับศัตรูเก่าของแจ็คอามันโดซาลาซาที่ถูกปลดปล่อยจากพันธนาการเนื่องจากแจ็คนะครับทรยศเข็มทิศของเขาโดยการนำมันนะครับไปแลกกับเหล้าในบาร์ก่อนที่มันนะครับจะตกมาอยู่ในมือของซันซ่าแม่มดที่เฮกเตอร์นะครับไปขอความช่วยเหลือและสุดท้ายนะครับการเดินทางของเข็มทิศนี้ก็จบลงที่มือของเจ้าลิงจ๋อแจ็คซึ่งมันนะครับก็เอามาคืนให้กับแจ็คอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องราวของไทม์ไลน์ของเข็มทิศซึ่งอันที่จริงนะครับเรื่องราวของมันเนี่ยเราพยายามรวบรวมมาให้ได้มากที่สุดครับอย่างไรก็ตามครับเราเลยรู้อีกอย่างหนึ่งว่า แจ็คนะครับเคยทำหายแล้วก็ถูกยืมไปทั้งหมด9ครั้ง6ครั้งนะครับที่มันถูกยืมแต่ยังไงนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับจะชอบกันก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะ